ชิว เมื่อกี้ได้เห็นมีใครไม่รู้มากดกิ่งเหมือนให้ชิวช่วยแหละ เราต้องไปค้นดูดิเขาเดือดร้อนอะไร ดูสิเขามาทิ้งปริศนาอะไรไว้ให้ชิว ชิวต้องเป็นนักสืบช่วยเขาแล้ว เหมือนเขาให้ชิวช่วยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าภาษาไทยชูอ่านภาษาไทยไม่ได้
เดี๋ยวแดดแดดช่วยอ่าน โอเค เขาเขียนว่าไงลูก
โอเค Help me อ่านว่าอะไร
เขาบอกว่าหุ่นไม้ทับอยู่ ไหนในบ้านเรามีหุ่นไม้ตรงไหนบ้างนะ คุ้นๆไหม
กลางๆที่เลโก้กับต้นไม้
ไหนลองไปดูสิ ไหนไหน
ทับอยู่ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะแล้วจะจับหุ่นไม้แล้วชิวก็เอาโน้ตออกนะ หนึ่ง สอง สาม ไหนดูสิ อะไรเอ่ย มีเข็มสั้น มีเข็มยาว ลองดูทางที่เลขหกชี้ อะไรมีเข็มสั้นและเข็มยาวลูก
นาฬิกา
แล้วเลขหกชี้ไปมันอยู่ตรงไหนนะ
เลขหกชี้ไปก็จะ
ไหนนาฬิกาตรงไหนนาฬิกาช่วยแดนหาหน่อยนาฬิกาอยู่ไหน โอเค
แต่ว่า
เลขหกชี้ไปมันแสดงว่ามันชี้ลงป่ะลูก มันชี้ลงข้างล่างป่ะ ดูดิ แสดงว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
คำเฉลยอยู่หลังชิวตอนนั่งกับตุ๊กตาม้ามีเลขสิบเอ็ดด้วย โอ้ยยากแล้ว
ตุ๊กตาม้าอ๋อมันชูจำได้ลูกตุ๊กตาม้าลูกตัว มันเป็นตัวเดียวกันที่ตอนชูเป็นเด็กชูชอบเล่น
แล้วมีคำใบ้อะไรไหม
อะไรนะ
แล้วมีคำใบ้อะไรไหม
อ๋อชูเจอแล้วแผ่น
อ่านด้วยกันวาง อ่านด้วยกัน
อ่านให้หน่อย
คำเฉลยต่อไปอยู่ใต้แจกันที่มีแต่ดอกไม้สีเดียวกัน อันไหน
เดียวกันที่มีดอกไม้สีเดียวกันอันนี้สีแดงหมดเลย
มีไหม
มันอยู่ข้างในอยู่อยู่ใต้
อ่ะแดดเปิดให้ดู อ่ะเชียร์เปิดดูดิ
อ๋อใช่
ไม่มีแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ มีอันไหนอีก
ไม่ว่า มันไม่มีดอกไม้ใช่ไหม
ไม่มีดอกไม้นี่ เขาบอกว่าดอกไม้สีเดียวกัน
อ๋อ
<laughs> อันไหนดูซิ ยกอันนี้ก่อน มีอะไรไหม เดี๋ยวเราต้องเปิดไฟก่อนนะ ไหนดูซิว่ามีไหมแดดจะยกนะชิวดูนะ
เดี๋ยวนี้ระวังด้วย
งั้นชิวถือกล้องแดดยกมันต้องใช้สองมือ
อ๋อ
ชิวถ่ายไว้ใต้ใจกันนะ มีอะไรไหม
เรา
มีใช่ไหม โอเค
มันมีหมายเลขเต็มเลยอ่ะ
โอเคงั้นเราต้องมาเรียงกันดูซิว่ามัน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 คืออะไรปริศนาอันนี้
อ๋อเราต้องเรียงหมายเลขแล้วก็เหมือนแบบปิ๊บแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะงั้นเราลองดูซิมันต้องเรียงยังไงลูก
แป๊บนึงแป๊บนึง ต้องเอาหมายเลขก่อนเพราะว่าชูเดียวเข้าไม่เข้าใจ
โอเคไหนดูซิมันต้องยังไงนะ
อันนี้สิบสองเก้าสิบ เก้าสิบสองนี่เก้าสิบแปดสี่สิบเจ็ดแล้วก็สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดก่อน สี่สิบเจ็ดก่อน อยู่ ใน ถุง ผล ไม้อะไร
ไม้
ไม้อยู่ในถุงผลไม้ ถุงผลไม้อยู่นี่
เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวดูสิ มีอะไรดูสิ
แต่ดีเชีย อยากจะ
บ๊ายบายก่อน
แต่อยากเล่นอีกอ่ะ
บ๊ายบายก่อน
ไม่
ชอบไหม
ชอบ
สนุกไหม
อยาก สนุกครับแต่ว่าอยากจะเล่นอีกอ่ะ
มันง่ายไปไหมลูก
อยากจะให้มันง่ายยากขึ้นนิด
ยากขึ้นอีกนะ
มีของเล่นอีกไหมอ่ะ
งั้นเอาของเล่นมาซ่อนก่อนแล้วกันถ้าให้ยากขึ้น
อ๋อตอนแรกชัวร์อยากมีอันใหม่มาใส่แทนนะ
เออเดี๋ยวแดดค่อยบอกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย